เจริญสุข ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อที่จะได้ น้อมนำธรรมะคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อจะให้ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจในเรื่อง วิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็จะได้นำไปปฏิบัติได้ถูกต้องต่อไป ก่อนที่จะปฏิบัติธรรมทุกขั้นนั้นญาติโยม ไม่ว่าทานก็ตามศีลก็ตามสมถะก็ตามสติปัฏฐานก็ตาม ญาติโยมจะต้องฟังให้เข้าใจก่อน เรียนให้เข้าใจก่อน สอบถามให้เข้าใจก่อน สนทนาให้เข้าใจนะเสียก่อน พูดคุยให้เข้าใจก่อน จึงจะประพฤติปฏิบัติได้ ถ้าหากว่า ญาติโยมไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ เรื่องทานก็ไม่เข้าใจเรื่องศีลก็ไม่เข้าใจ เรื่องสมถะ ก็ไม่เข้าใจ เรื่องสติปัฏฐานก็ไม่เข้าใจ ถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่มีทางที่จะปฏิบัติได้เลย เพราะว่ายังไม่เข้าใจว่าอะไรคืออะไร ทานศีลสมถะเพื่อที่จะเจริญกุศล เจริญกุศลก็คือเจริญความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ยังไม่รู้นามธรรมรูปธรรม ไม่รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรทั้งนั้นน่ะ ที่จะรู้แจ้งนามธรรมรูปธรรม อนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ก็ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานเท่านั้น ญาติโยมจะต้องรู้ก่อนว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะคือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ดังนั้นการรู้ธรรมะจริงๆก็คือรู้สี รู้เสียงรู้กลิ่น รู้รส รู้โผฏฐัพพะ รู้เห็น รู้ได้ยิน รู้รู้กลิ่นรู้รู้รส รู้รู้โผฏฐัพพะรู้คิดนึก ที่กำลังปรากฏในขณะนั้นๆ ถ้าระลึกที่นามก็รู้ว่าเป็นนาม ระลึกที่รูปก็รู้ว่าเป็นรูป นามคือสภาพรู้ รูปคือสภาพไม่รู้ เมื่อค่อยๆเห็นธรรมะเข้าใจธรรมะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างมากขึ้น ก็จะละคลายความทุกข์ทางใจได้ ละคลาย ความยึดถือเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้ นี่แหละเรียกว่าถ้าเข้าใจในสภาพธรรม คือนามธรรมคือรูปธรรมดีแล้วเนี่ย ญาติโยมผู้ฟังก็จะไม่เดือดร้อนใจใดๆเลย เพราะได้ประจักษ์แจ้งสภาพธรรมที่กำลังปรากฏจริงๆแล้ว ไม่มีส่วนใดที่จะเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้ วิปัสสนาปัญญาก็คือ รู้สภาพธรรม คือรู้นามธรรมรู้รูปธรรมที่ ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง ไม่ใช่ว่าไปรู้อย่างอื่น ถ้าไปรู้อย่างอื่นไปพิจารณาอย่างอื่นไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐานอย่างแน่นอน เพราะว่าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย จะพิจารณาปรมัตถธรรม ปรมัตถธรรมหมายถึงว่าสิ่งที่มีจริง ที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ดังนั้นญาติโยมจะต้องเข้าใจธรรมะให้ถูกก่อน คือเข้าใจในสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน พิจารณาธรรมะก็คือพิจารณานามธรรมรูปธรรมนี่เอง หรือเรียกว่ารู้แจ้งธรรมะก็คือรู้แจ้งสิ่งที่ กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ เพราะว่าธรรมะไม่ใช่สิ่งอื่น ธรรมะคือนามธรรมคือรูปธรรม นามธรรมรูปธรรมก็ อาศัย ปรากฏที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง ญาติโยมทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจ ตรงต่อสภาวธรรมะ คือตรงต่อสิ่งที่ปรากฏทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และตรงต่อสภาพ รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อ รู้ตรง ระลึกตรงรู้ชัดเข้าไปอย่างเนี้ย ก็จะต้องประจักษ์ ชัดเจนว่า เป็นนามธรรมจริงๆเป็นรูปธรรมจริงๆไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ขณะที่ระลึกศึกษาพิจารณาหรืออบรมทำความเข้าใจซ้ำแล้วซ้ำอีก ด้วยการฟังเรื่องสติปัฏฐานเรื่องรูปธรรมเรื่องนามธรรม เรื่องมรรคมีองค์แปดบ่อยๆฟังจนเข้าใจ เข้าใจแล้วก็เข้าใจอีก เข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในเรื่องนามธรรมในเรื่องรูปธรรมในเรื่องมรรคมีองค์แปด ญาติโยมทั้งหลายก็จะระลึกศึกษา พิจารณาธรรมะ ได้ถูกต้อง สักวันหนึ่ง ถ้าญาติโยมทั้งหลายเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนกว่าที่จะรู้แจ้งเฉพาะธรรมะแล้วก็ละคลายได้ เพราะว่ารู้แจ้งนามธรรมรูปธรรมนี่แหละเรียกว่ารู้แจ้งธรรมะ หรือว่ารู้แจ้งสัจธรรม รู้แจ้งปรมัตถธรรมรู้แจ้งสภาวธรรม รู้แจ้งสภาพธรรม รู้แจ้งขันธ์ รู้แจ้งธาตุรู้แจ้งอายตนะ รู้แจ้งสัจจะ ในขณะที่รู้ธรรมะเข้าใจธรรมะนี่แหละ ค่อยๆละค่อยๆคลายเมื่อรู้มากขึ้นก็ละเองแหละ นั้นการฟังในปัจจุบันเนี่ยอย่างที่โยมกำลังฟังอยู่ในขณะเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้เข้าใจเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นนั่นเอง ให้เข้าใจในธรรมะธรรมะไม่ใช่สิ่งอื่น ธรรมะหมายถึงสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนก็เพราะว่า เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และเป็นเพียงสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จึงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ในขณะที่ฟังสภาพธรรมะใหม่ๆ ก็เพียงเริ่ม เข้าใจบ้างเล็กๆน้อยๆยังรู้แจ้งในสภาพธรรมะเนี่ย ไม่ได้หรอก ต้องอบรมไปเรื่อยๆอบรมไปนานๆฟังไปนานๆจนกว่าปัญญาจะคมกล้า ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ระลึกศึกษาในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏได้ ฉะนั้นเบื้องแรกเนี่ย ญาติโยมก็คือทำความเข้าใจให้ได้ เรียกว่าฟังให้เข้าใจในสภาพธรรมะ คือในนามธรรมในรูปธรรมเนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆยิ่งดี จึงจะพิจารณา นามธรรมรูปธรรมได้ จริงๆแล้วก็ได้ถูกต้องด้วย แล้วก็ละตัวตนได้ด้วย ฉะนั้นเข้าใจธรรมะและระลึกศึกษา สิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจริงๆเป็นปฏิบัติสติปัฏฐานเป็นปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ใช่ว่า ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจะไปทำกิจอย่างอื่น ไปทำอย่างอื่นนี่ไม่ใช่ ก็คือพิจารณานามรูปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ก็เรียกว่าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้ว ที่เรียกว่า ไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์นี่ก็เพราะว่า เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และเป็นเพียงสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จึงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ที่เรียกว่าอนัตตาก็คือว่า ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เพราะเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็เป็นสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่แหละไม่ใช่ จึงไม่ใช่ตัวตน ที่ไม่ใช่ตัวตนเพราะว่าเป็นสภาวธรรมะแต่ละอย่างเท่านั้นน่ะ เป็นสภาวธรรมะแต่ละอย่างแต่ละชนิดเท่านั้นน่ะ จึงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ฉะนั้นญาติโยมที่ฟังเรื่องนามธรรมเรื่องรูปธรรมเนี่ย บ่อยขึ้นมากขึ้น เมื่อเข้าใจมากขึ้น ในสภาวธรรมะที่กำลังปรากฏแล้วก็ค่อยๆระลึกศึกษา เรียกว่าอบรมปัญญาหรือว่าอบรมภาวนาหรือว่ากำลังภาวนาอยู่ ฟังต่อไปจนกระทั่งเข้าใจในแง่มุมต่างๆของ นามธรรมของรูปธรรมของมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดนี้เท่านั้นน่ะ ที่ สามารถรู้แจ้งสภาวธรรมะ คือนามธรรมรูปธรรมได้จริงๆแล้วก็ละคลายได้ เรียกว่ามรรคมีองค์แปดเท่านั้นน่ะ ที่รู้แจ้งธรรมะที่กำลังปรากฏได้ เมื่อเห็นว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่าง ก็จะไม่ยึดถือสภาวธรรมขึ้นมาเป็นตัวตน ในอีกต่อไป พอเห็นธรรมะเป็นธรรมะ เห็นนามธรรมเป็นนามธรรมเห็นรูปธรรมเป็นรูปธรรมแล้ว ก็จะเอาส่วนใดขึ้นมาเป็นตัวตนไม่ได้ เมื่อเข้าใจหรือเห็นแจ้งแทงตลอดจริงๆแล้วเนี่ยก็จะละคลาย ความยึดมั่นความถือมั่นเป็นตัวตนเป็นคนเป็นสัตว์ ในขณะที่ญาติโยมทั้งหลายกำลังฟังอยู่เนี่ย ฟังเรื่องสี เรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรส เรื่องโผฏฐัพพะเรื่องเห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รส รู้โผฏฐัพพะคิดนึก จนเข้าใจแล้วเข้าใจอีกเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วสติก็ระลึกปัญญาก็รู้ชัด ในสภาวธรรมะที่กำลังปรากฏ อย่างนี้เรียกว่าปฏิบัติสติปัฏฐาน ฟังธรรมก็เพื่อที่จะเกื้อกูลให้เข้าใจในสภาวธรรมนี้มากขึ้น ระลึกได้ถูกระลึกได้ตรงได้มากขึ้น ฟังธรรมก็คือฟังเรื่องสภาวธรรมะที่กำลังปรากฏ ให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน เรียกว่าฟังจนกว่าจะเข้าใจได้ เมื่อฟังเข้าใจแล้วเนี่ย ก็ระลึก และปัญญาก็ศึกษาทันที ที่นามนั้นที่รูปนั้น เรียกว่าปฏิบัติสติปัฏฐาน เรียกว่าปฏิบัติสติปัฏฐาน ผู้ที่จะเจริญสติปัฏฐานได้ ก็ต้องเข้าใจธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างชัดเจนแล้ว ถ้าไม่เข้าใจ ว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่างก็จะยึดถือเป็นตัวตน เป็นคนเป็นสัตว์ไม่มีทางที่จะละคลายได้ ถ้ามีปกติเจริญสติปัฏฐาน คือระลึกรู้สภาวธรรมะที่กำลังปรากฏ อยู่เสมอๆแล้วเนี่ย จะเป็นผู้ที่ไม่หวั่นไหว ในอะไรอะไรอีกต่อไป เพราะว่าไม่มี ส่วนใดที่จะไปยึดเอาได้ไปถือเอาได้ แล้วจะเห็นได้ว่า <coughs> สภาพธรรมะทุกอย่างเนี่ยที่กำลังปรากฏ กำลังเกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปทันที เกิดดับนี่แหละจึงไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน และผู้ที่เข้าไปเห็นธรรมะ ในแต่ละอย่าง จริงๆเนี่ย ก็จะละคลายความผูกพันได้ เพราะว่าเห็นเป็นรูปธรรมเห็นเป็นนามธรรม แต่ละอย่างแต่ละชนิดเท่านั้นอ่ะ ไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกันอ่ะ ความเข้าใจเรื่องรูปเรื่องนามเนี่ย ญาติโยมจะต้องเพิ่มขึ้นจริงๆ จึงจะรู้แจ้ง <coughs> แทงตลอดในสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏได้ เมื่อ ประจักษ์แจ้งใน สภาพธรรมะว่านามเป็นนามรูปเป็นรูปจริงๆแล้วทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะเห็นธรรมะ อยู่กับธรรมะ มีธรรมะเป็นเพื่อน มีธรรมะเป็นที่พึ่ง ก็จะไม่วุ่นวาย ไม่เดือดร้อนทางจิตใจใดๆทั้งสิ้น ฟังเรื่องรูปธรรมฟังเรื่องนามธรรม ฟังเรื่องมรรคมีองค์แปดให้บ่อยๆ ถ้ามีโอกาสมีเวลา ฟังจนกว่าจะเข้าใจ แล้วก็เข้าใจเพิ่มขึ้น เข้าใจยิ่งขึ้นละเอียดขึ้น อันนี้แหละ จึงจะเจริญสติปัฏฐานได้ ถ้ายังไม่รู้ไม่เข้าใจว่าอะไรคืออะไร ก็ระลึกศึกษาไม่ถูกพิจารณาไม่ถูกปฏิบัติไม่ถูก ด้วยเหตุนี้การ ที่ญาติโยมทั้งหลายฟังเรื่อง สติปัฏฐานอยู่ในขณะนี้ ก็เพื่อเกื้อกูลที่จะให้ ปฏิบัติได้ถูกนั่นเอง ถ้าไม่ฟังไม่เข้าใจ ก็ปฏิบัติไม่ถูก ปฏิบัติไม่ถูก ไม่รู้จะ <coughs> ระลึกตรงไหนศึกษาตรงไหน ศึกษาอะไร อย่างที่เคยบอกแล้วว่าสติปัฏฐานเนี่ย พิจารณาปรมัตถธรรมเท่านั้น พิจารณาปรมัตถธรรมหมายถึงว่าสภาพธรรมที่เกิดขึ้นแล้วดับไป สังขารธรรมปรมัตถธรรมสภาพธรรมธรรมะ สภาวธรรมก็ตามก็หมายถึงว่าจิตเจตสิกรูป ซึ่งเมื่อย่อลงแล้วก็ได้แก่นามธรรมรูปธรรม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ทีนี้ผู้ที่จะละความยินดียินร้ายได้จริงๆ ก็จะต้องเจริญสติปัฏฐาน คือรู้แจ้งสภาวธรรมะที่กำลังปรากฏ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย และก็สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คือในขณะที่เข้าไปเห็นไปรู้เนี่ย เป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่างเนี่ยความยินดีก็ไม่เกิดขึ้นความยินร้ายก็ไม่เกิดขึ้น ประโยชน์ของการฟังธรรมก็คือเพื่อที่จะ ได้รู้ได้เข้าใจสภาพธรรมะ คือนามธรรมคือรูปธรรม ที่กำลังปรากฏ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจริงๆฉะนั้นการเข้าใจ ในสภาพธรรมะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเจริญสติปัฏฐานได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องสติปัฏฐาน จะไม่เกิด ถ้าเข้าใจเพิ่มขึ้น มากขึ้นละเอียดขึ้น ก็จะค่อยๆละคลายความไม่รู้ไปเทียน้อยเทียน้อย การฟังธรรมะนี่เอง จะเป็นต้นเหตุให้ กุศลทุกชนิดค่อยๆเจริญขึ้น อกุศลคือโลภะโทสะโมหะ ค่อยๆละคลายลงไป หรือละวางลงไปได้ ผู้ที่ฟังธรรมะหรือเห็นธรรมะเป็นธรรมะอยู่เนี่ย ก็จะไม่ติดไม่ข้อง ในสิ่งหนึ่งสิ่งใดอีกต่อไป คำว่าไม่ติดไม่ข้องก็คือว่า ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เมื่อคน ผู้ใดก็ตามที่เข้าไปเห็นธรรมะ เป็นธรรมะจริงๆอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะไม่มีความทุกข์ทางใจใดๆ เพราะว่าแต่ว่าธรรมะเนี่ย มีอายุเพียงเล็กน้อย ความติดข้องก็ติดข้องในสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นเหตุให้เกิด กิเลสคือโลภะโทสะโมหะ แล้วก็เป็นความทุกข์ทางใจ นี่เพราะความ ติดข้อง ความยึดมั่นถือมั่น ทีนี้ความรู้แจ้งธรรมะที่กำลังปรากฏ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย และสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เป็นเหตุให้ละคลายความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตน แล้วก็เป็นความ สุขทางจิตใจ เมื่อปล่อยได้วางได้ปลงได้ก็เป็นความสุขทางจิตใจ ขณะที่จิตเป็นกุศล ก็คือไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะ บารมีทั้ง10ประการเนี่ย ก็มีอยู่แล้ว เกิดครบแล้ว ต่างแต่ว่าอันไหนจะหนักอันไหนจะเบากว่ากันเท่านั้น ทีนี้ว่า บารมีไหนเกิด ญาติโยมเนี่ยไม่ได้รู้จักบารมี10มาก่อน ก็คงจำไม่ได้ ทีนี้ในขณะที่เป็นจิตไม่มีโลภะโทสะโมหะเนี่ย ก็เป็นได้ทั้งทานทั้งศีล เนคขมะปัญญา วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ขณะที่ เป็นกุศลเนี่ย บารมีอย่างที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย เกิดครบ ทั้ง10ประการ เพราะเกิดกับสภาพธรรมที่เป็นกุศลเท่านั้น ขณะเป็นอกุศล ก็เกิดไม่ได้ บารมีเกิดไม่ได้ในขณะที่เป็นโลภะโทสะโมหะ ก็เป็นอกุศลไป ที่ว่าไม่ให้ติด ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะได้เนี่ย ก็เพราะว่าการรู้การเข้าใจ รู้แจ้งสภาพธรรมะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเกิดขึ้นแล้วก็หมดไป ไม่มีแก่นสารสาระอะไรที่จีรังยั่งยืน ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งก็ตามเถอะ ได้ศึกษาธรรมะ มาอย่างดี รู้จักรูปธรรมรู้จักนามธรรมรู้จักมรรคมีองค์แปดมาแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีความทุกข์ทางจิตใจมากมายนัก เรียกว่าจะไม่ติดข้องในอะไรได้ ก็เพราะว่า มีความรู้ชัดเจนว่า เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย และเป็นเพียงสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เมื่อ ญาติโยมเนี่ย เข้าไปเห็นธรรมะ คือเข้าไปเห็น สีเห็นเสียงเห็นกลิ่นเห็นรส เห็นโผฏฐัพพะ เห็นได้ยิน รู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก เข้าไปเห็นชัดเจน ว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่าง เท่านั้นเองก็จะไม่ติดไม่คล้องในสภาพใดๆในสถานที่ใดๆทั้งสิ้น นี่เพราะว่ารู้ชัดเจน รู้ชัดเจนในนามธรรมรูปธรรม ว่าเป็นนามแต่ละอย่างรูปแต่ละอย่างเท่านั้นน่ะ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เพราะว่าเกิดแล้วก็หมดไปดับไป จะไม่ยึดถือ ไม่ยึดมั่นอะไรมาก เพราะว่าสภาพธรรมเนี่ยไม่จีรังยั่งยืน ไม่มีแก่นสารสาระอะไรทั้งนั้น มันความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย ก็เป็นลักษณะของรูปธรรมของนามธรรม ที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเพราะว่าเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรม ถ้าเป็นบัญญัติคือเป็นชื่อเป็นสัตว์บุคคลสิ่งของความหมายหญิงชาย อย่างนี้นะ ก็จะไม่เห็นตามความเป็นจริง ถ้าไม่เห็นตามความเป็นจริงในธรรมะในสภาพธรรมเนี่ย ในปรมัตถธรรมแล้วเนี่ย ก็ไม่มีทางที่จะ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้เลย ปรมัตถธรรมสภาพธรรมเนี่ยเป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน ให้มรรคมีองค์แปดในพิจารณาและลึกศึกษา ให้ชัดลงไปตรงลงไป ปรมัตถธรรมเท่านั้นที่เกิดขึ้นและดับไป ส่วนบัญญัติธรรมเนี่ย ไม่เกิดไม่ดับไม่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน เพราะสภาพธรรม หมายถึงว่า สี เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยเป็นรูปธรรม เห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รส รู้โผฏฐัพพะคิดนึกเนี่ยเป็นนามธรรม ซึ่งรูปธรรมก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล นามธรรมก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ท่านผู้ที่เข้าไปเห็น เข้าไปได้ยินได้ฟังเข้าไปอบรมบ่อยๆเนี่ย ก็สามารถที่จะ แยกแยะ แล้วก็ระลึกศึกษา ลงไปตรงสภาพธรรมะนั้นๆได้ที่ว่ารู้ธรรมะนั้นนะ หรือว่าที่ว่ามีสติมีปัญญาเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายรู้สภาพธรรมอะไร ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจในขณะเนี้ย รู้สภาพธรรมอะไร ถ้าไม่รู้สภาพธรรมอะไรเนี่ย ก็ไม่เป็นสติไม่เป็นปัญญา เพราะว่าถ้า รู้สภาพธรรมะจริงๆเนี่ย รู้ตรงสภาพธรรม จึงจะเป็นปัญญาเป็นความรู้ความเข้าใจหรือเป็นการรู้ชัด ลงไปตรงสภาพธรรมะนั้นๆจริงๆก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ทีนี้โดยทั่วไปก็คือติดในบัญญัติ บัญญัตินี่หมายถึงชื่อ หมายถึงสัตว์ หมายถึงบุคคลหมายถึงสิ่งของหญิงชาย บัญญัตินี่ปรากฏได้ทางใจ ไม่ใช่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย ในการรู้ทางใจ คือการรู้บัญญัตินี่ก็เป็นสภาพธรรมะชนิดหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน ฉะนั้นการรู้สภาพธรรมะมากขึ้นยิ่งขึ้น ละเอียดขึ้นเนี่ย ก็จะค่อยๆละความไม่รู้สภาพธรรม ไปทีละน้อยทีละน้อย แล้วก็เป็นผู้มีปกติเจริญสติปัฏฐาน อยู่เสมอๆนี่เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญา นะเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญาปัญญาในสติปัฏฐานเท่านั้นน่ะ ที่จะรู้แจ้งสภาวธรรมะได้ ถ้าปัญญาในทานในศีลสมถะก็ไม่สามารถที่จะ รู้แจ้งรูปธรรม ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งนามธรรมได้เลย ถ้า เป็นปัญญาในสติปัฏฐานแล้วเนี่ย ก็จะระลึกตรงรู้ชัดลงไป ในสภาวธรรมะที่กำลังปรากฏ โดยความเป็นนามเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมเพราะว่าปัญญาเท่านั้นแหละ ที่จะ รู้และละคลายได้ที่ว่ามีปัญญานั้นน่ะขณะนี้ ญาติโยมรู้สภาวธรรมอะไร รู้นามอะไรรู้รูปอะไร ถ้ารู้ตรงสภาวธรรมะได้ก็เป็นสติเป็นปัญญา ถ้าไปนั่งทำใจหรือว่าปล่อยใจว่างๆเฉยๆเนี่ยอย่างนั้นก็ไม่ใช่สติไม่ใช่ปัญญา ที่จะรู้แจ้งรูปธรรมนามธรรมที่กำลังปรากฏได้ อย่างที่บอกแล้วว่าปัญญาในวิปัสสนานั้นก็คือความรู้ความเข้าใจในเบื้องแรก แล้วก็คือระลึกศึกษาตรงลงไป สังเกตสำเนียกที่นามธรรมที่รูปธรรมที่กำลังปรากฏทันที เมื่อ ค่อยๆรู้ค่อยๆทำความเข้าใจ แล้วก็ระลึกศึกษา ตรงลักษณะของนามธรรมรูปธรรม บ่อยๆเนืองๆแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะละคลายความทุกข์ทางใจ คือโลภะโทสะโมหะ ได้บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าว่าเป็นสติปัฏฐานปัญญาก็รู้ชัดที่นามที่รูปเลย เมื่อรู้ชัดว่าเป็นนามเท่านั้นเป็นรูปเท่านั้นเนี่ย ก็จะไม่หนักอกไม่หนักใจไม่เดือดร้อนใจไม่กระวนกระวาย เพราะว่าความรู้สึกเหล่านั้นก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดอยากจะเข้าใจใน เรื่องวิปัสสนารูปนามนี่มากขึ้นเพิ่มขึ้นละเอียดขึ้น อยากจะ ดับทุกข์ทางจิตใจได้จริงๆอ่ะ ก็ขอเชิญเข้าร่วม โครงการอบรมวิปัสสนารูปนามได้ทุกวัน ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย 4 โมง ต้องการเทปวิปัสสนาต้องการหนังสือคู่มือเจริญวิปัสสนา ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ สำนักงานธรรมะสู่ทางพ้นทุกข์พระอาจารย์สุขกายข้ากายโย วัดรวกบางบำรุถนนจรัญสนิทวงศ์ ซอย57เขตบางพลัดกรุงเทพ10700หมายเลขโทรศัพท์ 4331771 4331771 วันนี้เวลาได้หมดลงแล้วขอความสุขกายสบายใจความเจริญงอกงามในธรรมะ จงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร